สวัสดีครับแฟนเพจ Mirage Audio ทุกท่านครับ ดูนะครับวันนี้เราจะมารีวิวครับ จอ Android ตัวใหม่ล่าสุดครับ ในรถ Toyota Camry รุ่นใหม่ครับ สิบสาม นิ้วนะครับ ดูนะครับ ใหญ่มาก อลังการนะครับ ก็มารีวิวกับกูรูเจ้าเดิมครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
คุณตั้ม
อ่านี่เราอยู่กับจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ในรถ Toyota Camry นะครับ
ใหญ่มากครับ
อ่า ครับผมก็นี่หน้าตาแบบนี้เลยครับ
มาดู ที่ผมเห็นนะครับก็คือมีจอนะครับ มีลูกเล่นครบ แล้วก็เห็นไหมครับว่าตอนนี้ปรับปุ่มปุ่มปรับแอร์
อ่าฮะ
นะครับ มีเนี่ย โอ้โห กด
มีโหมดกดโหมดรถต่างๆขึ้น
ฟังก์ชันเพียบเลยนะ
Eco นี้เลย นี่คือโหมดของตัวรถนะฮะ
อืม ครับ ปิดน้ำยาแอร์ก็ได้นะ
อ่าฮะ เนี่ยครับ
อ่าแอร์ขึ้นมาละ อ่าเพิ่มลดแอร์
อ่าฮะ
เป็นมุมๆได้เลยครับ กด
อือฮึ
เห็นไหมฮะ ลดอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิได้
ใช่ครับผมแบ่งไว้สองฝั่ง
ระบบสัมผัสหมด
ทุกอย่างสัมผัสทั้งหมดนะฮะ
น่าจะ copy Tesla เลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
อ่าฮะ
อ่า แล้วดูลูกเล่นต่อครับ คุณตั้มมีอะไรบ้างหน้านี้
ก็เป็นหน้าที่พวกแผนที่แอปพลิเคชันต่างๆ เราสามารถที่จะกดเข้าไปสั่งงานใช้งานได้เลยตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ นี่ผมกดเข้ามาที่ Navi นะครับ มันก็รันตัวไซจิกขึ้นมานะครับ
โอ้ แผนที่อลังการมากครับ
ใช่ครับ อย่างนี้เลยนะฮะ เราสามารถที่จะ
โอ้โหสุดๆ
ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ตรงส่วนนี้
อือฮึ
เห็นไหมฮะ ซูมเข้ามาได้เลยนะครับ เราสามารถที่ซูมเอาออกก็ได้นะครับ เราต้องการดูเส้นทางแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลย
อืม
work มากๆนะครับ ในส่วนของแผนที่ก็เป็นแบบนี้นะครับอ่าฮะเนี่ย
วิทยุ
วิทยุอ่าฮะสัมผัสไปนะครับ เนี่ยฮะวิทยุเป็นแบบนี้
อ่าโอ้โห ก็เลือกกันสนุกเลยครับคันนี้
ใช่ฮะเพียบเลยทีนี้
อ่าก็อันนี้ก็เล่นบลูทูธก็มีใช่ไหมครับ
มีครบมีบลูทูธเล่นเพลงวิดีโออือฮึ
โทรศัพท์นะครับ อ่า ดูหนังนะครับ
นี่เลย
อันนี้ผมหมุนปุ๊บ แอร์ก็จะขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
กด Return ออกได้ครับ เลือกหนังได้นะครับ
อ่า touch screen ทั้งหมดครับ
ครับ
touch screen หน้าจอทั้งหมด
เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้ก็สามารถติดทีวีดิจิตอลเพิ่มได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สามารถที่จะเพิ่มกล่อง tuner เข้าไปได้ตรงนี้นะครับ
อ่า นะครับ แล้วผมดูนี่ครับ ปุ่มนี้น่าสนใจมาก ปุ่มคอนโซลตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ก็จะบอกข้อมูลของรถ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน
ใช่ครับ
นะครับ อัตราการ อ่า เขาเรียกว่าใช้น้ำมันไปนะครับ Car Setting ครับตั้งค่าต่างๆของรถนะครับ
ตั้งค่า อือฮึ คำผ่านตรงนี้ได้หมด
อ่า ตัวนี้ท่านสามารถจะติดระบบวัดลมยางเพิ่มได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เห็นได้เลยนะครับ แต่คันนี้ยังไม่ได้ติด นะครับ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็มีส่วนของ
มีระบบต่อแอมเพิ่มได้
ต่อแอมใช่ครับ
ครับ แต่เจ๋งกว่านั้นคือพลิกไปอีกหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับสไลด์มานะครับก็จะมี
อ่า
เมนูพวก Internet Explorer ต่างๆนะครับหรือว่าในตัวของ App List นะครับที่ให้
เข้าเน็ตได้
คุณลูกค้าใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็น Android ได้นะครับ
อ๋อ พูดง่ายว่าตัวนี้เป็น Android ในตัวอีก
เป็น Android ในตัวเข้าไปอีกครับผมแทนที่จะเป็นจอแบบ
โอเค
Windows ทั่วไปแต่ยังมี Android ฝังอยู่ด้านในสามารถติดตั้งแอปได้เห็นไหมฮะ
อ่าอ่าอ่ามีมีจุกแล้วเห็นจุกจุก
อ่า
เล่นเพลงอย่างจุกได้
มี Play Store นะครับเข้า YouTube ได้อย่างเงี้ยฮะเนี่ยครับสามารถที่จะเล่น Android ได้ด้วยนะครับ
อ่า YouTube ผมมันใหญ่มากครับ ผมต้องถอยมาหน่อยอลังโอ้โห ดูคราวนี้ครับเห็นไหมจอนี่เหมือนกับหน้าจอ
ครับ
iPad ใหญ่เลยนะ
ใช่ครับใหญ่มากๆอือหือ
มาวางตรงนี้เลย อ่า สมมุติ
นี่ครับแตะเข้าไปแบบนี้เลย
ผมขอดูแนวขวางนี่มันกว้างมากๆ เห็นไหม
ใช่ครับ
ติดไปปุ๊บนี่เหมือนกับเป็นรถยุคอนาคตเลยนะคันนี้
ใช่ครับนี่แบบนี้เลย
ผมกลับมาใหม่ อ่า เล่นได้เข้าเข้าเน็ตได้ดู YouTube ได้
นี่กดเปิดจอ ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมเห็น option อะไรบ้างอ่ะ Google Map
ตรงนี้อ่าฮะ
Google Map
กด back ออกมาเลยครับกด back ออกมาจาก YouTube เนี่ยฮะครับ App List นะครับ
เดี๋ยวผมขอดูฟังก์ชันมานิดหนึ่ง
อ่าฮะมี Google Map ด้วยครับมีจุกมี Google Map มีอะไรมาครบหมดเลยนะครับเป็น Android ตัวดิงดีๆนี่เองเลยฮะครบในการใช้งานจริง
ดูนะครับท่านกู ท่านผู้ชม Google Map ใหญ่ขนาดนี้ครับ เห็นไหมฮะ
ๆนี่ฮะแผนที่ไปเริ่มเลยเดี๋ยวลอง
โอ้โห เป็นรูปฮะ
อ่าฮะ
เห็นมิลานไหมฮะคำพูดมิลานสำนักงานใหญ่ขึ้นเลยครับ
<laughs> ใช่ครับ
รูปเสมือนจริงครับ
อือฮึนี่ครับ
นี่ครับ
หาเน็ตไว้อย่างเดียวพอนะฮะการใช้งานแบบนี้เลยนะฮะกดรูปรถก็นำทางรูปขึ้นมาแบบนี้เลย
โอ้โห โอ้โหนี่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 
เต็มเต็มเลยนะฮะเห็นเต็มเต็มมาไม่ถูก search ได้เลย
เพิ่งเห็นตึกตัวเองนี่ใหญ่ขนาดนี้ครับ สุดๆครับ
เต็มจอเลยฮะ
ครับ เอ่อ โอ้โห เฮ้ย มันเจ๋งมากนะคุณตั้ม
ครับใช่เลยตัวนี้
แล้วก็เราจะไปดูต่ออะไรอ่ะ
มีอะไรให้เล่นอีก
เห็นตะกี้เห็น option มี โอ บี ดี เหมือนกัน
อ่ามี โอ บี ดี ครับมี Talk มี Talk อือฮึเดี๋ยวรอให้มันโหลดก่อนกด
เฮ้ย ผมกดผิด
back ออกเลยครับอือฮึกด home ก็ได้ครับโอเคนะฮะโอเค
เป็นระบบจอ Capacitive Touch Screen เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ
รวดเร็วรวดเร็ว
ครับ
แต่ก็ต้องก็ต้องต้องมีเคลียร์แอปออกมาบ้างนะฮะ <laughs> เล่นไปเยอะๆนะครับ
ที่ตะกี้อัดไปเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ โอบีดี
นี่ฮะ
ครับ
ได้เหมือนกัน
ก็ยังไม่ใส่กล่อง โอ บี ดี นะ แต่ให้ดูว่าเล่น โอ บี ดี ได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ลูกเล่น Android ทุกอย่างที่มีตามที่เรารีวิวมาเลย
ใช่
นะครับ แล้วก็ดูนะ ในขณะที่ขับรถก็แบ่งเป็นส่วนให้เรียบร้อยเป็นจอบน หรือจะขยายเป็นจอใหญ่แบบตะกี้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลของรถ แล้วที่ร้ายมากๆคือ
โชว์ทั้งหมด
Control Air นะครับ สัมผัสอย่างเดียว
ถูกต้องครับที่จะโชว์สัมผัสทั้งหมดเลย
นะครับ
นะครับ
ดูนะครับ ดูภาพรวมครับ สวยงามครับ อลังมากๆก็
ใช่ลงตัวครับ
เอาเป็นว่าต้องบอกว่าถ้าท่านที่สนใจ
ครับ
นะครับ ไปดูตัวจริงๆกันได้นะครับ ที่งาน Motor Expo นะครับ
ครับ
หนึ่งถึงสิบสองธันวาคมนี้
ต้องไป ที่ บูธมิลาดเท่านั้นนะครับ
ที่บูธมิลาดนะครับ
ใช่ครับมีโชว์ให้ลองเล่นให้ลองสัมผัสกัน
ครับ
ครับ
อันนี้เราเขาเรียกว่าจริงๆติดเป็นคันที่สองนะ
ใช่ครับ
คันแรกเมื่อเดือนที่แล้ว นี่คันที่สองคันคันนั้นไม่เวลารีวิว
อ่าฮะ ครับผม
คันนี้เลยได้มารีวิวครับ
อ่า
เดี๋ยวใครอยากไปดูไปดูได้ที่งานหรือมาที่ร้านก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม
โอเค
ลองก็สัมผัสได้ครับ
ก็วันนี้คลิป เออเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกลองถอยหลังครับ ลืมไป
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
เกียร์ถอยหลัง
เข้าเกียร์ให้หลังครับผม
หมุนตามพวงมาลัยนะครับ
เห็นไหมฮะ
เห็นไหมครับ หมุนตามพวงมาลัย นะครับ
นี่ครับ
โอเค เห็นรถด้วยนะครับ
โอเค
ก็ท่านที่สนใจงานนี้นะครับ ติดต่อมาที่ Mirage Audio เบอร์โทรเลยครับ
ครับศูนย์สองครับสามแปดสามสี่ห้าห้าห้านะครับหรือติดต่อเบอร์ผมได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งครับเจ็ดสามสี่แปดสามเจ็ดศูนย์ครับผม
โอเค
ครับ
วันนี้เพียงเท่านี้ครับ
ครับ